สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวสารของศุภนัฏฐ์ เหมือนตาครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของศุภนัฏฐ์ เหมือนตาหลังจากที่ไปฝึกซ้อมที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับ กลับมา งวดนี้ฟอร์มกระฉูดมากครับ ทั้งยิงทั้งจ่าย เล่นแบบฟอร์มเทพมากครับ ผมไปเลสเตอร์มาแล้วได้เห็นว่าการที่ไปอยู่ในยุโรปนั้น มันมีแมวมองของทีมอื่นๆ อีกหลายทีมที่จ้องมองเราอยู่ อย่างแรกที่เลสเตอร์ให้เลยก็คือเรื่องของฟิตเนส เรื่องของการทำร่างกายให้พร้อม อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือเรื่องของความคิด ตอนอยู่ไทยผมอาจจะไม่ได้คิดว่าเราจะต้องดูแลตัวเอง แต่พอไปอยู่นู่นเราก็ยังด้อยกว่าเขาอยู่ดี และที่สำคัญคือเรื่องของความคิด ความคิดของเขาเป็นมืออาชีพมากๆ ศุภนัฏฐ์ เหมือนตาได้เปิดใจเล่าเรื่องราวและประสบการณ์ที่เลสเตอร์ซิตี้ สุดยอดครับ ไอ้หนูคนนี้ หลังจากไปฝึกฝนวิชาที่เลสเตอร์กลับมานี่โอ้โห ฟอร์มสุดยอดน่าดูน่าชมมากครับ ผมนี่หาข่าวแต่ศุภนัฏฐ์เลยครับ ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลย เก่งขึ้นครับ รอลุ้นว่าปิดฤดูกาลนี้ จะได้ย้ายไปยุโรปไหมครับ เพราะว่าไทยลีกรู้สึกจะเล็กไปแล้วสำหรับเขา